หนึ่งใจ มันสมอง สองมือ ช่างปั้น สรรสร้างศิลปะ สรรสร้างองค์พุทธปฏิมา ที่วิจิตรงดงามตระการตา ที่ล้ำค่า ให้เหล่าเทวดาและมนุษย์ได้สักการะบูชา มหาปัตตภียังต้องสถาน สวรรค์ยังต้องเลือนลั่น วันอาทิตย์ที่ 1 พฤษภา 59 ด้วยแรงบุญแรงศรัทธาของมหาชนจากทุกสารทิศจากทุกทิศทั่วไทย อธิษฐานจิตหลอมละลายแท่งทอง ไปแทนที่ขี้ผึ้ง ให้กลายเป็นองค์พุทธปฏิมาที่ล้ำค่าให้เหล่าเทวดาและมนุษย์ได้สักการะบูชา ให้กลายเป็นพระประธาน คู่โบสถ์คู่บุญ คู่คุณตลอดไป
อาจารย์บอกทำสามอย่างเลยคือไงองค์เดียวกัน
สามศิลปะ
ศิลปะหน้าตักสุโขทัยมือชินราช อันนี้เชียงแสน
ส่วนพระพักตร์ส่วนเหนือเสียงก็ไปเป็น
ส่วนพระเป็นเสียงด้วยเชียงแสนเขาเห็นเขาก็บอก
ศิลปะเชียงแสน
ถ้าคนเขารู้เขาออกจริงเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
เพราะใบหน้าจะออกเชียงแสนพวกนี้เชียงแสนหมดเลย
อ่าฮะ อ่าฮะ
ยกใบหน้าขององค์พระเชียงแสน แต่พวกส่วนอันนี้เป็นของชินราช
อ่าฮะ
พอนี้ของชินราชท่านจะเป็นอย่างนี้
อ๋อนิ้วลักษณะ
พระพุทธชินราชอยู่สุโขพิษณุโลกครับ
พิษณุโลกฮะ
แต่พวกหน้าตักจะออกไปสุโขทัย
สุโขทัย
ครับหน้าตักสุโขทัย
พอไปเอาแบบอะไรมาแล้วมึงก็ชอบใบหน้าชอบลักษณะแล้วก็ดูในว่านิ้วเท่ากันมีธรรมจักรมีอะไรต่างก็เลย
ประมาณ
นี่ช่างนุนะชื่อจริงชื่ออะไรเนี่ย
นุพิษกระบอกโทครับผมชื่อจริงของช่างแต่เขาจะรู้จักในนามช่างนุช่างนุ
ชื่ออะไรเนี่ย ช่างนุนะนี่บ้านเกิดอยู่ที่ไหนนี่ถามอีกครั้ง
เกิดผมอยู่สกลนคร
สกลนครเลยโอ้
สกลนคร
สกลนครนะ
ภาคอีสาน
อ่าฮะ
แต่ที่จริงๆเขาย้ายครอบครัวไปอยู่พนัสนิคม
นั่นนิคมชลบุรี
ชลบุรี
นี่ปั้นมาตั้งกี่ปีนั่นแหละปั้นตั้งแต่อายุประมาณเท่าไหร่เนี่ยเริ่มปั้น
ผมปั้นมาก็นานก็ตั้งแต่ แต่ทำมาจริงๆอ่ะ <laughs> ทั้งชีวิตเนี่ยผมโตมาผมก็มาทำแต่ปั้นเป็นจริงๆก็ประมาณ10
อ๋อ
กว่าปีครับ
ก็คือทำมาตั้งแต่เด็กเลยคุกคีตั้งแต่เกิดเลย
ปีทำมาตั้งแต่เด็กครับตั้งแต่เด็กๆเลยผมมานะผมเข้ามา
อ๋อ แล้ว
คุกคีอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่ออกโรงเรียนมาป.4 ออก
อ๋อ
ทีนี้ผมก็มาฝึกมาอะไรมาทำเองก็ประมาณ ไอ้ ออกมาทำจริงๆประมาณ20 ปีแล้วมั้ง
20 ปีนะปั้นมาโดยตรงเลย
ประมาณโดยตรง
เรียกว่าปั้นมากี่องค์กี่องค์นี่นับไม่ได้จำไม่ได้แล้วนะ
จำไม่ได้ครับ
ที่ไหนบ้างนี่
จำไม่ได้ครับ
<laughs> นะได้ทำสร้าง
ไล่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 ไปทางไอ้จันทระยองอ่ะบางทีวัด ไล่ไปตั้งแต่บึงตะกาดก็ผมปั้นหมดตั้งแต่นู่นไล่ไปพงสวัยลงชายทะเลหาดสนสนตรงนู้นผม
ยาวเลยตอนนี้ไปดังอยู่ภาคตะวันออกแล้ว
ยาวเลยแต่ผมจำไม่ได้ครับผม
เยอะมาก
ภาคตะวันออก
แล้วปั้นองค์ใหญ่สุดเนี่ยขนาดไหนฮะที่เคยปั้นในชีวิต
ก็เคยปั้นในชีวิตใหญ่สุดก็10 เมตรหน้าตัก 10 เมตรครับ
10 เมตรเลยนะเป็นทองเป็นอะไรทองเหลืองเนี่ยนะ
เขาจะหล่อเป็นทองเหลืองนะครับ
โอ้โห10 เมตรไม่ใช่มหึมาเลยนะ
อยู่จังหวัดน่านนะครับ
จังหวัดน่าน
ครับ
ใหญ่มาก
ก็10 เมตร
แล้วเป็นไงบ้างมีความรู้สึกไงบ้างเมื่อเราปั้นแล้วออกมาดูเรียบร้อยให้เขาได้กราบได้สักการะบูชานะ
ก็รู้สึกว่ามันก็ดีครับผมให้
เป็น ให้เด็กคนได้สักการะได้บูชา
ครับ ผมไม่ความรู้สึกของผมคือปั้นให้ถูกใจ ไอ้ เจ้าของงานก็สบายใจอะพูดง่ายๆอยากจะ
แล้วปกติองค์นี้ใช้เวลาจริงๆนะถ้าเกิดเบ็ดเสร็จเนี่ยประมาณคร่าวๆอาทิตย์นึงนะ
ผมทำจริงๆนะประมาณอาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์หนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ตั้งแต่ขึ้นหุ่น
ตั้งแต่ขึ้นหุ่นลงเตียงประมาณอาทิตย์หนึ่ง
แล้วขั้นตอนของการทำก็คือว่าขึ้นหุ่นก่อน
ครับขึ้นหุ่นก่อน
แล้วก็ปั้นมาเป็นองค์พระ
ครับ
อันนี้ก็เป็นขั้นตอนของการหุ้มขี้ผึ้ง
ครับอันนี้หุ้ม
หุ้มขี้ผึ้งแล้วก็ตกแต่ง
ขี้ผึ้งครับ ตกแต่ง
กันนี้จะเหมือนองค์จริงเป็นเหมือนกับเป็นอะไรเป็นแทนเป็นผิวของอะไรนะทองเหลืองเนี้ย
เป็นทองเหลืองแล้วก็หล่อครับ
ที่เราจะเททองเหลืองแทนขี้ผึ้ง
ครับ ครับผม
แล้วก็จะหุ้มปูนแล้วก็รัดเหล็กรัดลวดอีกที
ครับ
กันองค์ ก็เรียกอะไรบิดเบี้ยว
กัน แตกกัน
กันแตก
เบี้ยวกันแตกกันหัก
ใช่ แล้วจะกลับเศียรลงแล้วก็เททอง
ครับ
แล้วก็จะ กลายออกมาเป็นเผาละลายเอาขี้ผึ้งออก
ครับ
แล้วจะกลายเป็นทองเหลือง
ก็เอาทองเหลืองไปแท
เทเข้าไปแทนที่ไหลลงไป
นที่ครับผม
กลายเป็นองค์พระพุทธปฏิมาประจำ โบสถ์ประจำ พุทธศาสนาแต่ละสถานที่แต่ละแห่ง
ครับ
นี่ก็ช่างนุ ได้สั่งสมประสบการณ์มาพูดง่ายว่าตั้งแต่เกิด ก็อยู่กับการปั้นแล้วก็มาเป็นช่างปั้นเต็มตัวเต็มอาชีพ ตลอด20 ปีเต็มๆตอนนี้ก็ไปอยู่ที่พนัสนิคมจังหวัดชลบุรีบ้านเกิดอาตมานะอยู่อำเภอพันทองชลบุรีนะติดต่อกันเลยนี่เรียกว่าไปดังแถวจันทร์ระยองจันทร์ตราด นะทั้งหมดผ่านมือมานักต่อนักจนจำไม่ได้ว่าปั้นมากี่องค์ต่อกี่องค์
บางทีเข้าไปวัดนี่เขาถามผมว่าไอ้คนนี้ใครปั้นนี่เขาจะรู้ในนามช่างนุ
ใช่ นี่นะสั่งสมประสบการณ์อันนี้ก็ได้มาปั้นเป็นครั้งที่สองนะให้แก่วัดกุสาวดี นะครั้งแรกก็ประมาณปี55พุทธยันตีพุทธศักราช 2555 2,600 ปีพระเจ้าตรัสรู้ วันนี้ก็มาปั้นอีกองค์หนึ่งซึ่งจะอัญเชิญไปเป็นพระประธาน ประจำอุโบสถเลยของวัดกุสาวดี ตำบลกรอนโดอำเภอด่านมะขามเตี้ยจังหวัดกาญจนบุรี
ทุกทิศทั่วไทยรวมจิตรวมใจเททองหล่อพระประธานนะครับ
วันอาทิตย์ที่ 1 พฤษภาคมศกนี้ขอเชิญร่วมพิธีเททองหล่อพระประธานอุโบสถ
ณ วัดกุสาวดี ตำบลกอนโด อำเภอด่านมะขามเตี้ย จังหวัดกาญจนบุรี